แต่เทวดาที่ประจำที่ ต้นไทรนั้นบอกว่า เชิญไปก่อนเถอะ เมื่อ อนุโมทนาแล้วเป็นอย่างไรขอให้มาบอกเล่าให้ฟังด้วยอย่างนั้น คือเทวดาต้นไทรนั้นไม่ไปด้วย ไปแต่เทวดาองค์อื่นที่จรมา พอไป อนุโมทนา พวกศรัทธาเจ้าของกฐินแจกเหล้าแจก สุรากันคน มาในงานเมาอึกทึกนึกนองลืมตาไม่ขึ้น พูดลั่น ไม่มีความสงบสงัด ไม่ปฏิบัติตามเรื่องของธรรม พอถวายแล้ว อนุโมทนาแล้วก็กลับมา แต่บุรุษคนนั้น อยากจะทราบว่าเรื่องถวายกฐินเป็นอย่างไรเขาก็ยังไม่หนีไปจากร่มไทรคอยเทวดาองค์ที่ไปอนุโมทนากลับมาก่อนจะมาพูดกับเทวดาที่อยู่ต้นไทรนี้ว่าอย่างไร พอกลับมา ถึงต้นไทรตรง เทวดาที่ประจำ ที่ก็ถามว่าเป็นยังไงกฐินของมหาเศรษฐีที่ทำไปเขาบอกว่ากฐินเน่า ทำไมถึงเน่าเพราะกินเหล้ากินยาเอกเลยเฮฮาโกลาหล ไม่มีความสงบสงัดไม่ปฏิบัติตามอรรถตามธรรมเลยอย่างนั้น เพราะว่า ได้ยินอย่างนั้นแล้วเทวดาก็หนีไป ไอ้คนคนนี้ก็มาเล่าให้เศรษฐี เจ้าของศรัทธาฟังเศรษฐีก็เสียใจ เราทำใหม่เพราะเข้าของเงินทองเราไม่อดทำอีกกองที่สอง คราวนี้จะไม่ต้องเอาเหล้าเอายา มาเกี่ยวข้อง แต่เพื่อว่าฆ่าวัวฆ่าควาย ฆ่าหมูฆ่าไก่กันอย่างใหญ่อย่างโต คนมาในงานติดอิ่มหนำสำราญ ทำกันอย่าง เต็มที่ใครมาก็กินกัน ไม่ได้คิดถึงการทำอย่างนั้น มันจะเป็นบาปเป็นกรรมอะไร เขาทำไป เพราะ เขาไม่อดอยาก ทำไปโดยอำเภอใจทำไปโดยความเห็นของตน ตก ไปในทาง อัตตาธิปไตย คือทำไปด้วยความชอบใจของตัว เมื่อถึงท้ายทอด ไอ้เจ้าเศรษฐีก็ให้รางวัลแก่คนนั้น ไปคอยดักฟังดูอีกเทวดาเขาจะตำหนินินทาหรือสรรเสริญอย่างไร เราจะให้รางวัลแก่ท่านอย่างงามถ้าเราได้ความจากเทวดามา บอกกับเรา คนนั้นก็ยินดีเต็มใจไปอีก ไปดัก อยู่ต้นไทรต้นเก่า พอถึงเวลาทอด ประกาศ ให้เทวดามาอนุโมทนามาอีก เทวดาองค์นั้นก็ไม่ไปไม่ มากับเทวดาองค์อื่นอีก จะบอกว่า ขากลับ ทอดเสร็จอนุโมทนาเสร็จเชิญมาแวะเล่าให้ฟัง หน่อยอย่างนั้น พอเขาทอดเสร็จก็มาเล่าว่ากฐิน เน่ากฐินคราวนี้กฐินคราวก่อนกฐินบูดกฐินครั้งที่สองกฐินเน่า พอได้ยิน ว่าเป็นกฐินเน่าคนที่มาดักฟังก็ไปเล่าให้เศรษฐีฟังเศรษฐีก็ เสียใจอีกทำอีก เพื่อจะแก้ไขเพราะใน ยังไม่พ้นจากเขตกฐินยังอยู่ในการกฐิน เขาก็ทำกันรีบด่วนเพราะกลัว วันเวลามันจะหมดไป มันจะไม่ทันกับกาลกับสมัย ทำคราวนี้ บูดา ใช้คนใช้ทาสกรรมกรต่างๆนานา ไม่ทันใจก็ด่าเอา ดุเอา เศรษฐีมีความโกรธในจิตในใจ เพราะ ใช้คนไปทำอันนั้นทำอันนี้ไม่ถูกใจก็ด่าก็ว่า ถึงวันเวลาไปทอด คราวนี้ไม่มีเหล้าไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อาหารการ กินต่างๆที่จะไปถวายพระเจ้าพระสงฆ์ก็จ่ายมาจากตลาดไม่ได้สั่งมาฆ่ามาทำที่บ้าน เหมือนก่อน คือเอาสิ่งที่บริสุทธิ์แล้วมาทำไม่ได้เอาสัตว์เป็นมาฆ่าไม่ได้เอาสุรามาแจกในงาน แต่เขา ดูด่า โกรธคนอื่น พอไปทอดก็ให้รางวัลแจกคนนั้นไปดักฟังอีก เทวดามาชวน เทวดาที่เป็นใจเทวดาองค์เป็นใจก็มาอีกเหมือนเก่า ขากลับ ถ้าเป็นอย่างไรเชิญมาแวะอนุโมทนากฐินแล้ว เทวดา เนี่ยได้รับอนุโมทนาก็มาแวะมาบอกเล่าว่ากฐิน เศรษฐีทางนี้สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างแต่เสียอย่าง คือเป็นกฐินเศร้าหมองเพราะจิตใจของเศรษฐีไม่บริสุทธิ์โกรธ อย่างนั้น คนไปบอกให้เศรษฐีฟัง เศรษฐีก็ให้รางวัลเสียใจ เพราะทำมา3 ครั้งแล้ว ไม่มีกฐินอะไรที่บริสุทธิ์ผุดผ่องให้ ก็เลยทำอีกครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่เขาทำดีไม่โกรธใครสุรายาเมาก็ไม่ได้เอามาเกี่ยวข้อง สัตว์ ก็ไม่ได้เอามาฆ่า ทำอย่าง บริสุทธิ์ใจ เมื่อถึงวันถึงเวลาไปทอดก็ประกาศให้เทวดามาอนุโมทนาอีก เทวดามาอนุโมทนาคราวนี้ กลับไปเล่าสู่เทวดา องค์ ที่อยู่ต้นไทรฟังว่ากฐินบริสุทธิ์เนี่ยกฐิน ที่พูด กันใน สมัย คนโบราณพูดว่ามีกฐินบูดกฐินเน่ากฐินเศร้าหมองกฐินบริสุทธิ์ นี่หมายถึงการทำ ของเศรษฐีคนเดียวที่ทำอย่างนั้น ทำแบบ ที่บูดมันก็บูดทำแบบที่เน่ามันก็เน่าทำแบบเศร้าหมองมันก็เศร้าหมองทำให้บริสุทธิ์มันก็บริสุทธิ์ เพราะอยู่ในจิตในใจของคนที่ทำ บูดเน่าเศร้าหมองหรือบริสุทธิ์ ไม่ใช่มันเกิดจากที่อื่นมีเราไม่ได้ทำอย่างนั้น เราทำตามธรรมาธิปไตยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติเอาไว้ ทำไป ให้ถูกต้องตามธรรมวินัย จิตใจของเราเลื่อมใสจิตใจของเรา ยินดีที่จะทำ เพราะไม่ใช่ท่านบอกเล่า ไม่ใช่ท่านบังคับบัญชาเรา ทำตามกำลังศรัทธาทำตามความสามารถของเรา เราไม่ได้เอาเหล้าเอายาไม่ได้เอาเรื่องเอกเลกเฮฮาส่วนอื่นมาเกี่ยวข้อง เราทำแบบสงบสงัด ปฏิบัติให้ถูกต้องตามธรรมวินัยอานิสงส์ ที่เราทำไปจึงสมบูรณ์ บริสุทธิ์ เราจึงควรปลื้มปีติยินดีในการจัดทำบำเพ็ญของตน พอทำแบบนี้ เป็นทำตามโอวาทที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ไม่ได้ทำเอาโลกาธิปไตยโลกเขาทำอย่างไร เราไม่ได้ทำไปตามโลก ไม่ได้เอาอัตตาธิปไตยว่าเรามีความเห็นอย่างไรจะถูกทำวินัยหรือไม่ ช่างมัน เพราะเรามีหน้าที่ จะทำเราจะทำไปตาม ความต้องการของเรา นี่เป็นอัตตาธิปไตยถ้าธรรมาธิปไตยแล้วจะทำไปตามอัตตามธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนมีพวกท่านพุทธศาสนิกชน ที่เป็นเจ้าภาพก็ทำตามธรรมาธิปไตยไม่มีอะไรยุ่งเกี่ยว เอกเลกโกลาหล ทำตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะทรงสอนจึงเกิดอานิสงส์ มากมาย ในจิตในใจ ในภพต่อไปของตน นี่พูดถึงเรื่องกฐินที่ท่านเล่าเอาไว้ เป็นปรัมปราจำกันมา แต่อานิสงส์ของกฐินนั้น มันมีมาก คนที่ได้ทำ อานิสงส์ในสมัยพุทธ กาลในสมัยเก่าก่อนท่านกล่าวถึงจินบาล ที่ทำกฐินกับมหาเศรษฐี มีอานิสงส์ปัจจุบัน แต่ก็น่ามีอานิสงส์อย่างนั้นเพราะเขาทำกันจริงจัง มหาเศรษฐี เขาทำบุญจองกฐินจะทอดกฐิน ในบ้านมหาเศรษฐีก็มีคนจำนวนมาก จินบาลคนนี้ ไม่มีวิชาความรู้อะไร ก็เลยไปอาศัยเศรษฐี จะ ให้ทำการทำงานหน้าที่อะไรเขาก็ไม่มีวิชาความรู้ จินบาลคือหมายถึงบุรุษ ที่รักษาสวนหญ้าดายหญ้าให้มหาเศรษฐี แต่ละวันเศรษฐีก็ให้ข้าวพอได้อยู่ได้กินเป็นวันๆไปเท่านั้น ไม่มีเงินเดือนเงินดาวอะไรเพราะเขาอยากจนสนใจ ได้กินมัน ก็เป็นพอของเขา เขาอยู่ กับมหาเศรษฐีถึงกาลถึงเวลา จะฉินข้าวเศรษฐีจัดการงานใหญ่โต เขาก็สงสัยว่า ท่านเศรษฐีทำอะไรกันแบบนี้ แต่ก่อนเก่าไม่เคยเห็นทำแบบนี้จะทำบุญสุนทานอะไรเศรษฐีก็ว่าจะทอดกฐินเอ๊ะกฐินนี่มันมีอานิสงส์อย่างไร เขาก็สนใจถามเศรษฐีว่ามีอานิสงส์ยิ่งใหญ่การทำมหากฐิน เขาก็ยินดีเต็มใจมีศรัทธา แต่เท่าว่าเขาไม่มีอะไร ที่จะ อนุโมทนากับมหาเศรษฐีเพราะมีเงินทองเข้าของก็ไม่มีมีผ้าผืนเดียวแต่นุ่งอยู่เท่านั้น เราจะทำอย่างไรเราเกิดมาอดอยากยากจนพ้นใจไร้ทรัพย์อับปัญญาเพราะชาติเก่าก่อนเราไม่เคยทำบุญสุนทานอะไรมา เราจึงทุกข์ยากอนาถาอย่างนี้จิตใจมันคิดวกไป อย่างนั้นอยากจะทำบุญทำกุศลร่วมกับมหาเศรษฐีเป็นอย่างยิ่ง แต่คิดหาอะไรไม่มี ที่จะทำ ก็เลยเห็นแต่ผ้าที่ตัวนุ่งอยู่พื้นเดียวเท่านั้น เลยเปลี่ยนผ้าที่นุ่งอยู่ หาใบไม้มากัด นุ่ง เป็นผ้า แล้วนำไปซักฟอก ขายในท้องตลาดในเงินเพียงบาทเดียว เอามาอนุโมทนากับมหาเศรษฐี ก็พอดี เข้าของ บริขารทุกอย่าง สมบูรณ์ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง แต่ไปขาดอยู่ได้เย็บผ้า ไม่มี ลืมซื้อมา เงินบาทนั้นเขาก็ไปซื้อได้มาเป็น ได้เย็บผ้า พอแกเสียสละไป กับมหาเศรษฐีเท่านั้น เทวดา ในหมู่โลกธาตุต้องสรรเสริญเสียงเอกเลกโกลาหลซึ่งไม่เคยมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเสียงอย่างนั้นทั้งที่ไม่ เห็น เมื่อเห็นตัวอะไรแต่เสียงนั้นดังลั่นขึ้นเสียงสาธุการจากการให้ทานจินบาลทำไปเงินบาทเดียว จนเสียงนั้นลั่น เข้าไปในราชวัง ของพระเจ้าแผ่นดินถามถึงว่าเสียงอะไร พระเจ้าแผ่นดินก็ตกพระทัยว่าจะเกิดเรื่องอะไรใหญ่โตขึ้นเพราะไม่เคย ได้ยินมาก่อนเสียงแบบนี้ ก็เลยถามเรื่องต่างๆสืบสาวกันไป ได้ทราบว่าเป็นเทวดา อนุโมทนา กฐินจากจินบาลที่เสียสละผ้านุ่งของตัวเอาใบไม้มากัดนุ่งแทนผ้า อนุโมทนาร่วมการกฐินจากมหาเศรษฐี พระเจ้าแผ่นดินได้ยินอย่างนั้น ก็ยินดีอยากจะพบหน้า จินบาล ให้เข้ามาหาจะราชทานพระราชทานสิ่งของให้ แต่จินบาล เขาก็ ไม่กล้าที่จะเข้ามาให้ จารบุรุษในราชวังไปเชื้อเชิญเขาก็มีผ้านุ่งผ้าห่ม จะเข้ามาใน ราชวังมาหาพระเจ้าอยู่หัวก็กลัว ละอาย พระเจ้าอยู่หัว ให้คนไปเชิญมาอย่างนั้น เขาไม่มาสั่งเสียมาว่าไม่มีผ้าที่จะนุ่งเข้าไป พระเจ้าแผ่นดินก็พระราชทานผ้า ที่สวยงามให้ แก่เขา เขาจึงมา ในราชวังแล้วก็ขอซื้อบุญกุศล จาก จินบาลจินบาลไม่ยอมขาย จะซื้อเท่าไรให้เท่าไรไม่ขาย ขายบุญขายกุศลที่ตนทำไป พระเจ้าแผ่นดินก็ไม่มี ข้อบังคับบัญชาที่จะ ให้เขาขายได้นะ เขาก็ไม่ขายให้แต่ถ้าจะอนุโมทนาด้วยเขาให้อนุโมทนา พระเจ้าแผ่นดินก็เลย อนุโมทนาด้วยและจัดสิ่งของต่างๆนานา เป็น จินบาลเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีในชาติปัจจุบันเพราะพระเจ้าแผ่นดินพระราชทานเข้าของเงินทองให้ นี่อานิสงส์ในปัจจุบันที่เขาทำกันอย่างจริงใจนอกจากนั้น เมื่อเขา หมดอายุสังขารตายไปจากชาติมนุษย์เขาก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในสวงสวรรค์ นี่พูดถึงตำรับตำราอานิสงส์ของกฐิน พวกเราท่าน ก็ไม่ทราบว่าสวรรค์อยู่ที่ไหน จะเป็นจริงหรือไม่ ก็อาจจะมีความสงสัยกันแต่ถึงอย่างไรก็ดีเมื่อเราได้ทำลงไปด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสทำไปด้วยความ ยินดีเต็มใจ นั่นแหละสวรรค์คือใจของพวกเราท่านมันสุขมันสบาย เยือกเย็น ภายใน ท่านจึงว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย ไม่เหมือนไฟไหม้ไม่เหมือนโจรลักไป เพราะเราทำด้วยความเชื่อความเลื่อมใส ทำด้วยความยินดีเต็มใจ เป็นสวรรค์ เราลุกขึ้นเมื่อใดที่เราทำไปใจผ่องใสใจเยือกเย็น ใจเป็นสุข นี่สวรรค์ที่เราท่านจะทราบกัน เมื่อใจเป็นสุข ใจ สบาย ใจเยือกเย็น อย่างนั้น เราจากโลกไป เพราะความดีความเด่นความเยือกเย็นความสุขในใจเราก็ไปสู่ สุคติ ถึงเราไม่เคยรู้เคยเห็นว่าสุคติอยู่ที่ไหน กรรมดีที่เราสะสมเอาไว้จะนำไปเหมือนกันกับเราไม่เคยเห็นนรก อเวจี ว่ามันทุกข์ยากลำบาก ขนาดไหนแต่คนที่ทำชั่วทำเสีย เขาไม่เคยไปเคยเห็น กรรมเดิมที่เขาทำไว้ ก็ไปได้ไปถูก พูดง่ายๆอย่าง เห็นกับตา สมัยปัจจุบันทุกวันนี้ คนที่ทำชั่วทำเสีย ถึงไม่เชื่อว่า คุกตารางมีห้องขังมี แต่เขาฆ่าตีลักขโมยปล้นจี้ คนเหล่านี้จะไม่เชื่อ ผู้อื่นที่เขารู้เขาเห็นว่าทำไม่ดีอย่างนี้เขาจะมาจับกุมคุมตัวไป ติดคุกติดตารางนะ ไม่เชื่อว่ามีคุกมีตารางก็ตาม เมื่อเขาทำไปไม่หยุดไม่ถอย ก็เดินเข้า เจ้าหน้าที่จับไป เสือเตือนเป็นอย่างไรเขาไม่เคยใส่เคยมีมาก่อนเขาก็จะเห็น ห้องขังตารางเป็นอย่างไรเขาก็จะเห็น ด้วยตัวของเขาเองเพราะความชั่วที่ตัวทำไปให้ผล นี่นรก ในชาติปัจจุบัน พอเห็นกันได้ ฉะนั้นการทำดีทำชั่ว อย่าไปคิดว่า ทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่ว อย่างภาษา นักศึกษา ปัจจุบันทุกวันนี้เคยได้ยิน ว่าทำ ดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป ไม่ทราบว่าเขาเอา ภาษาอะไรมาพูด ถ้าพูดแบบนี้ เรื่องคนที่จะทำดีมันก็ไม่มีจิตมีใจ จะทำให้โลกเดือดร้อนวุ่นวายจะทำให้โลกทำชั่วทำเสีย สัตว์ในโลก ไม่มีจิตมีใจอยากทำดี เพราะทำดีแล้วไม่ได้ดีตอบแทนทำชั่วได้ดีมีถมไป เขาคิดอย่างนั้น แต่ความจริงเขาไม่ได้พิจารณา ตามเป็นจริงถ้าหากเขาพิจารณาตามเป็นจริงเขาจะทราบ เพราะความดีทำดีนั้น มันจะได้ผลตอบแทนเขาทำชั่วที่เขาทำชั่วไป ผลก็จะตอบแทนเขาอีกเหมือนกัน เช่น เขาเป็นนักศึกษา เราเรียนหรือเป็นข้าราชการ เขาไม่ศึกษา เราเรียนอะไรไปสอบ เขาจะตกหรือเขาจะได้ เพราะเขาไม่มีความรู้ไม่เคยศึกษาไม่ตั้งหน้าตั้งตา ทำความดีอะไรไปสอบแล้วได้คะแนนสูงกว่าเขาเคยมีไหม ไม่รู้อะไรไปสอบหรือไป ครูอาจารย์ในโรงเรียนให้คะแนนเขาเลื่อน สั้น เลื่อนภูมิของเขาขึ้นว่าเขาดีเขาเด่น ข้าราชการ เนี่ย ทำงาน มีแต่ท่องเที่ยวมีแต่เกะกะละลาน ไม่เอาฐานอะไร ไม่ไปทำการทำงานตามหน้าที่ของตน ถึง การถึงเวลาเขาจะเลื่อนขั้น ราชการ ให้ได้ เป็น เลื่อนเงินเดือนก็ดีเลื่อนขั้น ยศก็ดี เขาเคยรายงานไหม ผมไม่เคยไปทำงานราชการอะไรผมนี้ไปกินเหล้าเมา ยาไป เอกเลยเฮฮาไปเที่ยว ที่นั้นที่นี้เขาเคยรายงานไปอย่างนั้นไหมที่ขอ ขั้นขอ ภูมิจากนายผู้ใหญ่ไม่เคยเขียนไปด้วยความดีของเขา เขาจึงเลยเลื่อนขั้นเป็น ชั้นนั้นชั้นนี้ขึ้นไปไม่ใช่เขารายงานชั่วเขารายงานความดี ถ้าหากเขารายงานชั่วเลย อย่าไปหวัง ว่าเขาจะมีเงินเดือนเลื่อนขึ้นนอกจากเขาจะตกเก้าอี้ของเขาเท่านั้น นี่มันก็พอทราบได้ ว่าทำดียังมีผลดีตอบแทนทำชั่วยังมีผลชั่วตอบแทน ไม่เชื่อไปที่ไหนด่าเขาด่าไปตีเขาด่าไป เขาจะด่าเราตอบตีเราตอบหรือไม่หรือเขาจะถือว่าเรานี่ดีวิเศษแล้วไปสถานที่ใดตีเขาเก่งเหลือเกินด่าเขาเก่งเหลือเกินเขาจะสรรเสริญชมเชยมันไม่เป็นอย่างนั้น เมื่อทำอย่างนั้นเขาจะต้อง ด่าตอบตีตอบ ถ้าไปว่าเขาทำความดีแก่เขาเขาก็จะต้องว่าเราตอบ นี่ความดี บาปบุญยังเห็นผลไปจาก ไม่ใช่ว่า บาปบุญดีชั่ว มันเป็นไปตามลมปากของคน มันมีเหตุมีผลของมัน เราทุกท่านจึงควรเชื่อมั่นทำกันในสิ่งที่ดีถึงไม่เห็นผลปัจจุบัน ทันตาเขาไม่สรรเสริญเยินยอก็ตาม แต่จิตใจของเราที่ทำไปด้วยความบริสุทธิ์ กายบริสุทธิ์ใจของตัว เรามีความสุขความสบายอย่าไปคิดเขาตำหนินินทาอย่างนั้นอย่างนี้ความดีที่เราทำไป เขาไม่เห็นของเรา เขาตำหนิเป็นลมปากของเขาแต่เราได้ทำดีแล้วเราดีใจ เราบริสุทธิ์ใจ นี่คือความดีให้ผล มีคนที่ทำดี จึงควร พินิจพิจารณา สะสมคุณงามความดีเอาไว้ อย่าไปคิดว่า เราเกิดมา ตายไปแล้วสูญ ไม่มีอะไรคุณงามความดีที่ทำไว้มันก็สูญไป เพราะคนเกิดมาไม่เคยได้ยินใครมาบอกพูดจาว่า เดี๋ยวบุญเดี๋ยวกุศลที่ได้ทำไว้อย่างนั้นอย่างนี้ที่ไม่มาเกิดเป็นมนุษย์ มันคนมันขี้ลืม ภพชาติกว่าจะมาถึง มัน นาน กว่าจะมา เกิด หรือมาเกิดเร็วกว่าตาม มันก็หลงลืมได้ ไม่ต้องพูด ถึงภพชาติ ที่มัน มีนานไปขนาดนั้นแต่เช้ามานี้ เราหายใจเรากี่ทีมานั่งอยู่นี่เดี๋ยวนี้ เพียงถามเท่านี้ถ้าที่หายใจอยู่เราก็ไม่ทราบว่าเราหายใจ ออกกี่ทีเข้ากี่ที การคิดนึก ของเราพูดจาของเรากี่คำวันนี้ เดินไปกี่ก้าวเพียงถามเท่านี้ก็จะติดกันทั่วไป เพราะความลืมความไม่ได้เอาใจใส่ภพชาติก็เหมือนกันมันลืมไปได้มันหลงไปได้สัญญาอนิจจา ถ้าหากตายแล้วไม่เกิดทำไมคนมันเต็มโลกอยู่ มันมาจากอะไร ให้พิจารณา ให้เข้าใจ พระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านสามารถ ไม่ใช่คนมืดบอดอย่างพวกเรา ท่านสอนด้วยความบริสุทธิ์ ท่านมี ความเห็น พยานนั้น แจ่มแจ้ง ว่าสัตว์ที่ทำดีแล้วจะได้ไปสู่คติอันดีคติที่งาม สัตว์ที่ทำชั่วแล้วจะได้ไปสู่ที่ชั่วที่เสีย ท่านมีพระเมตตากรุณาสงสารสัตว์โลก ท่านจึงมาแนะสอนโดยไม่ได้คิดมูลค่าสาระอะไร ถ้าใครเชื่อใครเลื่อมใสเต็มใจประพฤติปฏิบัติตามธรรมที่ท่านสอนคนนั้น ก็จะมีความสุขความสบาย หากคนใดไม่เชื่อไม่เลื่อมใส เอาแต่ทิฏฐิมานะกิเลสตัณหาของใจ เป็นศาสดาแทนพระพุทธเจ้าคนนั้นจะย่ำแย่ ไม่มีโอกาสเวลา ที่จะพบปะความสุขความเจริญให้ ฉะนั้นพวกเราท่านที่มีโอกาสเวลามาทำบุญสุนทานมหากฐินวันนี้ ก็จงพากันยินดีปลื้มใจ ในบุญกุศลของตน เพราะเรามีโชคลาภที่ได้กระทำบำเพ็ญคุณงามความดีอย่างนี้ ให้ยินดีให้เต็มใจให้จิตใจผ่องใสให้จิตใจเบิกบานในการกระทำบำเพ็ญ ไม่ใช่ว่าบุญบาปไม่มีบุญบาปยังมีคนทำดียังได้ดีคนทำชั่วยังได้ชั่ว อย่าไปเชื่อ คนพาลสันดานหยาบ อย่าไปเชื่อคนมืดคนบอดให้เชื่อพระพุทธเจ้า เชื่อผู้ที่มีสติปัญญาเชื่อ นักปราชญ์เชื่ออาจารย์ อย่าไปเชื่อคนพาลคนชั่ว เมื่อทุกคนสนใจที่นิพพานาอย่างนั้นความชั่วเสียต่างๆ ที่เคยทำมาก็ดีที่ยังไม่ทำก็ดีอย่าไปคิดดำริจะทำ ในความชั่วให้เว้น ให้ไกลเรื่องความชั่วทั่วไปเพราะจะให้ผลเป็นทุกข์ ความดีส่วนใดที่ควร ประกอบกระทำบำเพ็ญถึงใจ ไม่อยากก็ให้บังคับ ให้ทำคุณงามความดีอย่างนั้นเหมือนกันกับคนไข้ ไม่ชอบยาแต่เพราะว่ายานั้นเมื่อทานลงไปแก้ไขโรคภัยให้หายได้ ก็ ฝืนใจดื่มสันฝืนใจทาน ยานั้นเพื่อโรคภัยภายในกายจะได้หายไป ใจของเราที่ไม่ชอบไม่ยินดีในคุณความดีก็ทำนองเดียวกันให้ฝ่าฝืนมัน ทำความดีต่อไปความดีที่เราทำไว้ จะอำนวยอวยชัยให้ผลมีความสุขแก่ตนของตนในภพนี้และภพหน้าการอธิบายธรรมะเห็นว่าพอสมควรเสียเวลาขอยุติเพียงแค่นี้พอสมควรเสียเวลาขอยุติเพียงแค่นี้พอสมควรเสียเวลาขอยุติเพียงแค่นี้พอสมควรเสียเวลาขอยุติ